ท่านกำลังรับฟังมหากาพย์พุทธจริต พุทธประวัติฉบับภาษาสันสกฤตของมหากวีอัศวโฆษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยโดยสำเนียงเลื่อมใส สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้กระผมจะนำมหากาพย์พุทธจริตสรคที่ 6 มานำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ฉันทกะนิวรตโนนามะ สัสทหะสรคหะ สรคที่ 6 ชื่อ ฉันทกะนิวรตนะ การกลับนครของฉันทกะ ต่อมา ครั้นเมื่อพระอาทิตย์ผู้เป็นดวงตาของโลกได้อุทัยขึ้นชั่วขณะ พระกุมารผู้ทรงเป็นยอดมนุษย์ก็ทอดพระเนตรเห็นอาสมบทของฤาษีภารควะ ครั้นทอดพระเนตรเห็นอาสมนั้นมีกวางที่เชื่องนอนหลับอยู่และมีฝูงนกจับอยู่อย่างเป็นสุข พระกุมารจึงเป็นเสมือนหมดความเมื่อยล้าและเป็นเหมือนได้บรรลุเป้าหมายที่ทรงตั้งไว้แล้ว พระกุมารเมื่อจะทรงรักษาความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนของพระองค์จึงได้เสด็จลงจากหลังม้าเพื่อละความหยิ่งยโสและเพื่อบูชาการบำเพ็ญตบะ ครั้นเสด็จลงแล้วพระกุมารทรงลูบม้ากันทกะพร้อมกับตรัสว่า งานของเจ้าเสร็จสิ้นแล้ว อันหนึ่ง พระองค์ผู้ทรงมีความปีติยินดีได้ตรัสกับนายฉันทกะเหมือนกับจะให้เขาอาบชำระด้วยสายพระเนตรว่า เพื่อนเอ๋ย เมื่อท่านคอยติดตามม้าที่มีฝีเท้าเร็วดุจม้าตารกัสยะตัวนี้ท่านได้แสดงให้เห็นแล้วซึ่งความภักดีต่อเราและความกล้าหาญของตน ถึงแม้เราจะมีภาระหน้าที่อย่างอื่นที่จะต้องทำมากมายหลายประการแต่ก็รู้สึกซาบซึ้งใจต่อท่านผู้มีความรักต่อนายและมีความสามารถเช่นนี้ คนที่มีความสามารถอาจจะไม่จงรักภักดีก็ได้ และคนที่มีความจงรักภักดีอาจจะไม่มีความสามารถก็ได้ แต่บุคคลผู้มีทั้งสองอย่างเช่นท่านคือมีทั้งความจงรักภักดีและมีทั้งความสามารถนับว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ดังนั้น เราจึงรู้สึกยินดีกับการกระทำที่เป็นส่วนแห่งผลอันยิ่งใหญ่ของท่านนี้ ถึงแม้ความรู้สึกในใจของท่านที่มีต่อเราจะไม่หวังผลตอบแทนก็ตาม มีใครบ้างเล่าที่ไม่สนใจต่อคนที่จะให้ผลประโยชน์แก่ตน ในทางตรงกันข้าม แม้คนใกล้ชิดของตนก็ยังกลายเป็นคนแปลกหน้าไปหมด บิดาเลี้ยงดูบุตรก็เพื่อสืบสกุล บุตรรับใช้บิดาก็เพื่อการเลี้ยงดู โลกเกี่ยวข้องกันก็เพราะมีความหวัง แต่เมื่อไม่มีเหตุจูงใจ ความเกี่ยวข้องกันก็ไม่มี จะพูดมากไปทำไม โดยสรุป ท่านถือได้ว่าได้ทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่เราแล้ว จงนำม้ากลับไปเถิด เราได้บรรลุถึงที่หมายแล้ว พระกุมารผู้ทรงมีพระพาหาล่ำสัน ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงได้เปลื้องเครื่องภูษณาภรณ์ออก พระราชทานแก่นายฉันทกะ ผู้มีจิตใจอ่อนระทด เพราะทรงปรารถนาจะทำความอนุเคราะห์แก่เขา ครั้นทรงเปลื้องแก้วมณีที่มีรัศมีสดใสซึ่งทำหน้าที่เป็นดุจประทีปออกจากพระมงกุฎแล้ว พระกุมารได้ประทับยืนเหมือนกับภูเขามันทระที่มีพระอาทิตย์ทอแสงพร้อมกับตรัสถ้อยคำนี้ว่า ดูก่อนฉันทกะ เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนพระทัยของพระราชบิดา เมื่อท่านถวายบังคมพระองค์พร้อมด้วยแก้วมณีนี้หลายๆครั้งแล้ว จงกราบทูลพระองค์ให้ทรงทราบข่าวสารด้วยความมั่นใจว่า เราเข้าป่าเป็นที่บำเพ็ญตบะก็เพื่อจะทำความเกิดและความตายให้สิ้นไป ไม่ใช่เพราะต้องการสวรรค์ ไม่ใช่เพราะหมดความรัก และไม่ใช่เพราะความโกรธเคืองแต่ประการใด ดังนั้น พระองค์จึงไม่ควรเศร้าโศกถึงเราผู้หนีออกไปเพื่อค้นหาเป้าหมายสูงสุดอย่างนี้ เพราะว่าความเกี่ยวข้องกันแม้จะมีมานานแต่ก็จะหมดไปในเวลาอันสมควร เพราะความพลัดพรากเป็นสิ่งที่จะต้องมีแน่นอน ดังนั้นเมื่อคิดคำนึงว่าการพลัดพรากจากญาติจะไม่มีอีกต่อไปได้อย่างไร เราจึงได้ตัดสินใจที่จะบรรลุความหลุดพ้น พระองค์ไม่ควรเศร้าโศกถึงเราผู้หนีออกไปเพื่อละความโศก แต่ควรจะโศกถึงคนผู้มีราคะ ซึ่งยังติดข้องอยู่ในกามอันเป็นสาเหตุแห่งความโศก ได้ยินว่านี้เป็นจุดหมายที่มั่นคงแห่งบรรพบุรุษทั้งหลายของเรา ด้วยเหตุนั้น พระองค์จึงไม่ควรเศร้าโศกถึงเราผู้ดำเนินตามทางอันเป็นของทายาท เพราะเมื่อบุรุษตายไปก็ต้องมีทายาทเป็นผู้รับทรัพย์มรดก แต่ว่าในผืนปฐพีนี้ ทายาททางธรรมนั้นหาได้ยากยิ่ง หรือแทบจะไม่มีเอาเสียเลย ถ้ามีคำกล่าวแย้งว่า เขาเข้าป่าในเวลาที่ไม่สมควร เราขอตอบว่า ไม่มีเวลาใดเลยที่ไม่สมควรสำหรับธรรมะในเมื่อชีวิตมีแต่ความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเสียแต่วันนี้ เพราะเมื่อความตายยังตั้งเด่นเป็นศัตรู เราจะมีความเชื่อใจในชีวิตได้อย่างไรเล่า เพื่อนเอ๋ย ท่านควรกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบตามที่กล่าวมาอย่างนี้ และจงพยายามทำโดยวิธีที่พระองค์จะไม่ทรงนึกถึงเราให้จงได้ อันหนึ่ง ท่านจะกราบทูลว่าเราไม่มีคุณสมบัติที่ดีก็ได้ เพราะการขาดคุณสมบัติที่ดีของเรา พระองค์ก็จะทรงคลายความรักเสียได้ เพราะทรงคลายความรักเสียได้ พระองค์ก็จะไม่เศร้าโศก ครั้นได้ฟังพระดำรัสดังที่กล่าวมาแล้ว นายฉันทกะผู้มีความทุกข์ร้อนและกระวนกระวายใจ จึงประคองอัญชลีกราบทูลตอบออกไปด้วยคำพูดที่ระคนปนน้ำตาว่า ข้าแต่เจ้านาย เพราะน้ำพระทัยที่พระองค์ทรงประทานความลำบากแก่พระประยุรญาติเช่นนี้ จิตใจของหม่อมฉันจึงจมดิ่งเหมือนกับช้างติดหล่มในโคลนตมของแม่น้ำ ใครเล่าจะไม่หลั่งน้ำตาต่อการตัดสินพระทัยของพระองค์เช่นนี้ แม้ว่าใจของเขาจะทำด้วยเหล็กก็ตาม จึงไม่จำเป็นต้องพูดถึงคนที่มีใจกระวนกระวายเพราะความรักเลย เพราะว่า พระวรกายอันบอบบางที่ควรบรรทมในปราสาทจะอยู่ที่ไหน และพื้นดินในป่าเป็นที่บำเพ็ญตบะซึ่งปกคลุมด้วยหน่อหญ้าทัลพะอันแหลมคมจะอยู่ที่ไหน ข้าแต่พระนาถเจ้า การที่หม่อมฉันนำม้ากันทกะนี้มาถวายแด่พระองค์หลังจากได้ฟังการตัดสินพระทัยอันแน่วแน่นั้น เป็นเพราะหม่อมฉันถูกเทวดาทั้งหลายบังคับให้ทำโดยพลการ เพราะถ้าหม่อมฉันสามารถควบคุมตนเองได้ และรู้ซึ้งถึงการตัดสินพระทัยอันแน่วแน่ของพระองค์เช่นนี้ หม่อมฉันจะนำม้าซึ่งทำความโศกให้แก่ชาวเมืองกปิลวัสตุมาให้ทำไมกัน ข้าแต่พระผู้มีพระพาหาล่ำสัน ฉะนั้น พระองค์จึงไม่ควรทอดทิ้งพระราชาผู้ทรงมีความรัก ผู้ทรงชราภาพ และเฝ้าคิดถึงพระโอรส ดุจคนที่ไม่เชื่อว่ามีความดีได้ละทิ้งพระสัทธรรมไปฉะนั้น พระองค์ไม่ควรลืมพระเทวีผู้ทรงเป็นพระมารดาองค์ที่สอง ผู้ทรงเหน็ดเหนื่อยในการเลี้ยงดูพระองค์จนเติบใหญ่ เหมือนดังคนอกตัญญูลืมบุญคุณคนที่เขาเคยทำให้ พระองค์ไม่ควรทอดทิ้งพระชายา ผู้มีพระโอรสที่ยังเยาว์ ผู้ทรงคุณความดี ทรงเป็นที่เชิดชูของวงตระกูล และทรงภักดีต่อพระสวามี เหมือนดังคนโง่ละทิ้งของมีค่าที่ได้รับมา พระองค์ไม่ควรทอดทิ้งพระโอรสผู้ประสูติจากพระนางยโสธรา ผู้ควรยกย่อง ผู้ประเสริฐในบรรดาผู้ทรงเกียรติยศและคุณธรรม เหมือนดังคนไร้คุณธรรมละทิ้งเกียรติยศอันสูงส่ง ข้าแต่เจ้านาย ถึงแม้พระองค์จะตัดสินพระทัยทอดทิ้งพระประยุรญาติและราชสมบัติแล้ว แต่พระองค์ก็ไม่ควรทอดทิ้งหม่อมฉัน เพราะพระบาททั้งสองของพระองค์นั้นเป็นที่พึ่งของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่อาจจะทอดทิ้งพระองค์ไว้ในป่าแล้วกลับไปสู่เมืองด้วยจิตใจที่ถูกแผดเผาเหมือนดังสุมันตระทอดทิ้งพระราควะไว้ในป่า เพราะว่า พระราชาจักตรัสอะไรกับหม่อมฉันผู้กลับไปสู่เมืองโดยไม่มีพระองค์ หรือว่าหม่อมฉันจะต้องบอกกล่าวกับนางสนมฝ่ายในของพระองค์จากสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นตามสมควรอย่างไรดี ถึงแม้พระองค์จะทรงรับสั่งหม่อมฉันให้กราบทูลพระราชาว่าพระองค์ไม่มีคุณสมบัติที่ดีก็ตาม แต่หม่อมฉันจะกราบทูลเรื่องที่ไม่เป็นจริงของพระองค์ผู้เปรียบเสมือนพระมุนีที่ปราศจากโทษได้อย่างไรกัน หรือหากแม้นว่าหม่อมฉันจะพึงกราบทูลออกไปด้วยลิ้นที่ติดติดขัดขัดเพราะจิตใจมีความละอาย ใครเล่าควรจะเชื่อเรื่องนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้รู้สิ่งที่เป็นโทษ ผู้ใดพึงกล่าวหรือพึงเชื่อว่าพระจันทร์มีการเผาทำลาย ผู้นั้นก็พึงกล่าวหรือพึงเชื่อว่าพระองค์ทรงมีโทษมากมาย การสละความรักเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแก่พระองค์ผู้ทรงมีความรักอย่างต่อเนื่องและทรงมีพระกรุณาอยู่เป็นนิจ ขอพระองค์จงเสด็จกลับเถิด ขอจงประทานพระเมตตาแก่หม่อมฉันด้วยเถิด ครั้นได้สดับถ้อยคำของนายฉันทกะผู้มีความโศกเศร้าครอบงำดังนี้ พระกุมารผู้ทรงเชื่อมั่นในพระองค์และทรงเป็นยอดนักพูดจึงตรัสออกไปด้วยความหนักแน่นอย่างยิ่งว่า ดูก่อนฉันทกะ จงละความทุกข์ร้อนใจต่อการจากไปของเรานี้เสียเถอะ เพราะว่าในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่มีชาติกำเนิดแตกต่างกัน การพลัดพรากจากกันเป็นสิ่งที่จะต้องมีอย่างแน่นอน ถึงแม้เราจะไม่ทอดทิ้งพระประยุรญาติไป เพราะยังมีความรัก แต่ความตายก็จะต้องทำให้เราผู้ไร้อำนาจต่างทอดทิ้งกันและกันไปจนได้ ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า พระราชมารดาจึงทรงครรภ์เรามาด้วยความทุกข์มากมาย แต่แล้วพระองค์ผู้ทรงมีความพยายามอันสูญเปล่า ทรงมีเราที่ไหนกัน และเรามีพระองค์ที่ไหนกันล่ะ การมาอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย มีความพลัดพรากเป็นที่สุดอย่างแน่นอน เปรียบเหมือนฝูงนกมาอยู่รวมกันในต้นไม้ที่มีรังอาศัย แล้วก็บินจากกันไป อันหนึ่ง เราคิดว่าการมาพบกันและการพลัดพรากจากกันของสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย เป็นเหมือนกับเมฆที่ไหลมารวมกันแล้วก็ลอยแยกจากกันไปอีก อันหนึ่ง เพราะโลกนี้ดำเนินไปด้วยการหลอกลวงมาโดยลำดับ ดังนั้นในเมื่อการมาพบกันเป็นเหมือนดั่งความฝัน ความยึดมั่นว่าของฉันจึงไม่สมควร ต้นไม้ยังพลัดพรากจากสีของใบที่เกิดมาพร้อมกัน ดังนั้นการพลัดพรากจากสิ่งหนึ่งของอีกสิ่งหนึ่งจะไม่มีได้อย่างไรเล่า ดังนั้นเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ท่านก็อย่าได้เศร้าโศกไปเลย จงกลับไปเถอะเพื่อนเอ๋ย ถ้าความรักยังหน่วงเหนี่ยวไว้ ถึงแม้ท่านไปแล้วก็จงหวนกลับมาอีก อันหนึ่ง ท่านจงบอกกับประชาชนในเมืองกปิลวัสตุ ผู้ตั้งหน้าตั้งตาคอยเราว่า พวกท่านจงละความรักที่มีต่อพระกุมารเสียเถิด และจงตั้งใจฟังการตัดสินพระทัยของพระองค์ ได้ยินว่าพระกุมารเมื่อทำความสิ้นไปแห่งความเกิดและความตายได้แล้ว จะเสด็จกลับมาทันที หรือถ้ายังไม่บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ และหมดความเพียรไปเสียก่อน พระองค์ก็จะขอตายไปเสีย ม้ากันทกะยอดอาชาไนยได้ฟังพระดำรัสของพระกุมารดังนั้น จึงใช้ลิ้นเลียพระบาททั้งสองของพระองค์ และหลั่งน้ำตาอุ่นๆออกมา พระกุมารทรงลูบม้ากันทกะด้วยพระหัตถ์ที่มีตาข่าย ซึ่งมีเครื่องหมายสวัสติกะ และมีรูปจักรอยู่ตรงกลาง แล้วตรัสเหมือนกับพระสหายว่า กันทกะเอ๋ย จงอย่าหลั่งน้ำตาออกมาเลย ความเป็นม้าที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีนี้ เจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ถึงแม้เจ้าจะรู้สึกเจ็บปวด แต่ความเหน็ดเหนื่อยของเจ้าก็จะมีผลดีในไม่ช้า จากนั้น พระกุมารผู้มีพระทัยมั่นคง ทรงจับด้ามพระขรรค์แก้วมณีที่วางอยู่ในมือของนายฉันทกะ แล้วได้ชักพระขรรค์อันแหลมคมและงามวิจิตรด้วยเครื่องประดับที่เป็นทองออกจากฝัก เหมือนกับดึงงูพิษออกจากโพรง พระกุมารทรงชักพระขรรค์สีนิลเหมือนดังกลีบนีลุบลออกมาแล้วทรงตัดพระมงกุฎหรือผ้าคลุมพระเกศาที่วิจิตรการตาพร้อมด้วยพระเกศา แล้วทรงโยนพระเกศาที่มีผ้าคลุมสีขาวกางออกขึ้นไปบนท้องฟ้า ราวกับโยนหงส์ลงไปในสระน้ำ เพราะต้องการจะนำไปบูชา เทวดาทั้งหลายจึงรับเอาพระเกศาที่พระกุมารทรงโยนขึ้นไปด้วยความเคารพอย่างยิ่ง และหมู่เทวดาทั้งหลายในสวรรค์ก็ได้บูชาพระเกศานั้นด้วยสิ่งของอันวิเศษและเป็นทิพย์ตามความเหมาะสม ฝ่ายพระกุมารผู้มีพระทัยมั่นคง ครั้นทรงเปลื้องเครื่องประดับที่งดงามออกจากพระวรกาย และทรงเปลื้องพระศรีหรือพระเมาลีออกจากพระเศียรแล้ว ขณะทอดพระเนตรผืนผ้าที่ปักลวดลายเป็นรูปหงส์ทองอยู่นั้น ก็ได้ปรารถนาเครื่องนุ่งห่มสำหรับผู้อยู่ป่า จากนั้นเทวดาผู้มีจิตบริสุทธิ์ตนหนึ่งทราบความรู้สึกในพระทัยของพระกุมารจึงแปลงร่างเป็นพรานล่าเนื้อนุ่งห่มผ้าสีย้อมด้วยน้ำฝาดเดินเข้ามาใกล้ๆ พระกุมารผู้ทรงเป็นเหล่ากอของพระเจ้าสากยะจึงตรัสว่า ผ้ากาสายะอันเป็นมงคลซึ่งเป็นเครื่องหมายของฤาษีกับธนูซึ่งเป็นเครื่องมือเบียดเบียนของท่านนี้ไม่เหมาะสมกันเลย เพื่อนเอ๋ย ดังนั้น ถ้าท่านไม่ยึดติดในผ้ากาสายะนั้นขอจงมอบผ้านั้นให้แก่ข้าพเจ้าเถิดและจงรับเอาผ้าของข้าพเจ้าไปแทน นายพรานกล่าวว่า ข้าแต่ผู้ให้สิ่งที่น่าปรารถนา ผ้ากาสายะนี้ข้าพเจ้าใช้หลอกกวางทั้งหลายให้หลงเชื่อใจเดินมาใกล้ๆแล้วจึงฆ่าเอาตามต้องการ ข้าแต่ผู้เสมอด้วยพระอินทร์แต่ถ้าผ้ากาสายะนี้มีประโยชน์สำหรับพระองค์เชิญเถิด ขอพระองค์จงรับเอาไป และจงนำผ้าขาวนั้นมาให้ข้าพเจ้า จากนั้นพระกุมารได้ทรงรับเอาเครื่องนุ่งห่มสำหรับผู้อยู่ป่าด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และทรงสละพระภูษาแก่นายพราน ฝ่ายนายพราน ได้กลับคืนร่างเป็นทิพย์ดังเดิมแล้วถือเอาพระภูษาเหาะขึ้นไปสู่สวรรค์ ต่อมาเมื่อนายพรานหลีกไปด้วยอาการอย่างนั้น พระกุมารและนายฉันทกะผู้เลี้ยงม้าต่างรู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก ทันใดนั้นทั้งสองจึงได้แสดงความเคารพต่อผ้าอันเป็นเครื่องนุ่งห่มสำหรับผู้อยู่ป่าเป็นอย่างมาก จากนั้น พระกุมารผู้มีพระทัยหนักแน่นผู้ทรงครองผ้ากาสายะและประดับด้วยพระเกียรติยศคือความแน่วแน่ ครั้นทรงละนายฉันทกะผู้มีน้ำตานองหน้าแล้วจึงเสด็จไปทางที่อาสมตั้งอยู่ราวกับพระจันทร์ซึ่งถูกปกคลุมด้วยเมฆในยามสนธยา ต่อมา ครั้นเมื่อเจ้านายผู้ไม่มีความต้องการในราชสมบัติผู้ทรงครองเครื่องนุ่งห่มสีมนเสด็จเข้าสู่ป่าเป็นที่บำเพ็ญตบะด้วยพระอาการอย่างนั้น จากนั้นนายฉันทกะผู้เลี้ยงม้าจึงยกแขนทั้งสองขึ้นร้องไห้คร่ำครวญอย่างหนักและได้ล้มฟุบลงบนพื้นดิน นายฉันทกะเหลียวมองข้างหลังซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ได้สวมกอดม้ากันทกะด้วยแขนสองข้างร้องไห้คร่ำครวญอย่างเสียงดัง จากนั้นเขาผู้หมดหวังจึงบ่นเพ้อซ้ำไปซ้ำมาและเดินกลับไปสู่นครด้วยเพียงร่างกายแต่ไม่ได้กลับไปด้วยใจ บางครั้งเขาก็ครุ่นคิด บางครั้งก็บ่นเพ้อ บางครั้งก็ซวนเซและบางครั้งก็หกล้ม เขาผู้มีความทุกข์ขณะที่เดินไปจากที่นั้นด้วยอำนาจแห่งความภักดีได้แสดงกิริยาอาการต่างๆมากมายบนท้องถนนโดยไม่อาจควบคุมตนเองได้เลย อิติพุทธจริเตมหากาวเย ฉันทกะนิวรตโนนามะ สัสทหะสรคหะ สรคะที่6ชื่อ ฉันทกะนิวรตนะ การกลับนครของฉันทกะ ในมหากาพย์พุทธจริตจบเพียงเท่านี้